การยืดหยุ่นร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการออกกำลังกาย ทุกๆครั้งก่อนที่จะออกกำลังกาย หรือหลังออกกำลังกายเสร็จสิ้นแล้ว กลุ่มรักสุขภาพบึงสามพันก็จะพร้อมกันมายืดหยุ่นร่างกายในลักษณะของท่ายืดหยุ่นแบบนี้เลยครับ เพื่อให้ความสนุกเกิดขึ้นในหมู่คณะเราจึงจัดกิจกรรมขึ้นมา ในรูปแบบของเกม นั่งกันเป็นวงกลม ทำกันเป็นกลุ่มเพื่อนๆ ได้ความสมัครสมานสามัคคี และทุกคนได้รู้จักกันด้วยนะครับ ลองไปชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ว้าว น่ารักกันมากๆเลยครับ โยกซ้ายกันเป็นวงกลมนะครับ โยกขวา นับหนึ่งถึงสิบนะครับ เป็นอย่างต่ำ และโยกไปด้าน ด้านหน้านั่นเองครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดไปให้สุดเลยนะครับ และชูขึ้นนะครับ เอนมาด้านหลังเล็กน้อย ท่านี้นะครับ จะรู้สึกเกร็งในช่วงหน้าท้อง ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ ไม่ต้องเอนเยอะนะครับ เพราะมันจะรู้สึกเกร็งมาก ค่อยๆทำนะครับ ทำเสร็จเราก็มีการปรบมือให้กำลังใจว่าทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลย ที่ทำได้ขนาดนี้ อ่า แล้วมาท่าผีเสื้อกันต่อนะครับ ท่าผีเสื้อนะครับ อ่า ก็ลักษณะเหมือนนำเท้าทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายและขวามาพนมมือประสานกันด้านหน้านะครับ แล้วก็ก้มตัวลงเล็กน้อยนะครับ จะขยับหัวเข่าด้วยก็ได้นะครับ จะเป็นผีเสื้อบิน แล้วก็ลักษณะท่านี้นะครับ เป็นการยืดด้านข้างนะครับ สามารถทำให้ห่วงยางที่อยู่ด้านข้างของเราเนี่ยหายไปได้ด้วยครับผม ยืดไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งซ้ายและขวาทั้งสองข้าง ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ชูขึ้นนะครับ ยืดหยุ่นและลงมาด้านข้างเล็กน้อย พูดคุยกันให้กำลังใจกันครับผมในกลุ่มของเรา ทุกคนเก่งมากๆครับ หลากหลายวัย หลากหลายท้องถิ่น แต่มารวมกันในกลุ่มรักสุขภาพ อำเภอบึงสามพัน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับมากๆเลย ใครที่กำลังชมคลิปนี้แล้ว หรือว่าชมคลิปอื่นๆในกลุ่มของเรา ยินดีมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ สวัสดีครับ